สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาแวะดูตลาดนะครับนะเลเวลสิบนะครับ สามารถที่จะเข้ามาในตลาดได้นี่ครับ จะเป็นอะไรยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
โดยตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ก็จะคล้ายๆซีซั่นเดิมนะก็มีแนะนำนะครับ นักเตะของฉันนะครับ สามารถที่เอาไปขายได้เนาะแล้วก็การติดตามนะครับ watch list นะครับคำสั่งของฉันนะครับ ค้นหานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูค้นหาก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเเขาเรียงตาม โอ วี อาร์ นะครับนะในตลาดใคร โอ วี อาร์ สูงสุดก็จะเป็นคนต้นๆนั่นเองครับ นั่นก็คือเปเล่ครับ อ่าทีนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของสีแดงสีฟ้าเนาะสีแดงก็คือความต้องการซื้อนะครับที่เยอะนะครับ สีฟ้าคือความต้องการขายนะครับเดี๋ยวเราไปดูเปเล่ครับ เปเล่ตอนนี้นะครับก็มีคิวไม่เยอะนะครับอ่ะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านนะครับ ทีนี้มันจะมีเพชรตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับการตีบวกนะครับนะเนี่ยมันจะมีตั้งแต่สีเทาเนาะ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ สีม่วง สีแดง แล้วก็สีส้มนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะมี stat ที่สูงขึ้นนะครับ เหมือนคล้ายๆการตีบวกนั่นแหละนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ไม่นับนะ อันนี้ศูนย์นะ ก็ถือว่าเป็นประมาณห้าเลเวลนะครับห้าระดับเพชรนะครับนะ เพชรส้มคือแพงสุดนะครับ ถามว่ามีคนซื้อไหม ยังไม่มีคนซื้อนะ อ่าก็ประมาณนี้ครับ เราสามารถที่จะ ซื้อแบบแบบติดเพชรมาด้วยก็ได้นะครับนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะมีคน ตีบวกอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูราคาอีกทีนึงครับเนี่ยจะเห็นว่าขนาดสีเขียวยังไม่มีคนซื้อเลยเห็นไหม อืม อ่ะทีนี้ก็พอมาดูสีฟ้ากันบ้างอ่ะมาดูการินชากันบ้างครับ การินชานะครับก็ มีคนมีแต่คนจริงๆอาจจะมีคนซื้อแหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มีคิวขายเยอะนะครับสองร้อยแปดสิบหกคิวนะครับในราคาต่ำสุด สามสิบห้าจุดหก ล้านครับ ถ้าเราจะซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ในราคาที่ต่ำสุดนั่นเองครับมาดูในเรื่องของเพชรดิ ไม่มีนะโอเค ส่วนใหญ่ก็คงจะซื้อเป็นแบบ เขาเรียกว่าซื้อไปใช้ไปก่อนนะครับ ก็คือไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีสี ไม่ต้องมีเพชรติดมาก็ได้นะครับ ก็เอาเอาเป็นว่าเล่นไปก่อนแค่นี้ก็แพงแล้วนะ อ่าประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อการขายเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ stat ของนักเตะกันบ้างครับ โดยส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมีในเรื่องของ skill move เนาะ skill move นะโดยปกติที่เราจะใช้ใช้กันก็สักสี่ดาวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังนะครับ ตัวนี้เป็นค่าพลังเนาะก็ stat stat รายละเอียดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สามารถที่จะมาดูได้นะเอ่ออย่างปีกใช่ไหมปีกก็เน้นความเร็วนะครับเนี่ยความเร็วการเปิดบอลนะครับ การเปิดบอลการจ่ายบอลอะไรพวกนี้ครับ การเลี้ยงลูกนะครับเนาะก็ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ การลินชาร่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านแล้วก็ มันก็ต้องดีแหละนะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงตามพลังงานกันบ้างครับ พลังงานตอนนี้ไม่ใช่ สิบ ขีดอะไรพวกนี้แล้วนะ เนี่ยครับเขาจะเป็นเป็นดาวครับ ประมาณอย่างการินชาร่างนี้ก็สี่ สี่ดาวครึ่งนะครับ ก็ถือว่าน่าจะยืนครบ เก้าสิบ นาทีได้นะครับ ในเรื่องของ skill move ก็ ห้า ดาวนะครับอ่ามันก็จะมีผลในเรื่องของการ setting skill move เนาะถ้าเรามี skill นักเตะ skill move สามดาวอะไรพวกนี้มันก็บางอย่างก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ บางอย่างที่จำเป็นจำเป็นอย่างพวก lane change อะไรประมาณนี้ครับ ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะ ดังนั้นส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าให้สี่ดาวขึ้นไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในเรื่องของคุณสมบัติครับ คุณสมบัติก็ตามนี้แหละครับนะถ้าจำที่เราดูดูกันเนาะเนี่ยฟรีคิกทรงพลังนะครับ เหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับนะในโดยเฉพาะปีกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องดูในเรื่องของการเลี้ยงเร็วนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่อันนี้คือสัญลักษณ์เลี้ยงเร็วของเขาแล้วครับฟรีคิกทรงพลัง <laughs> รูปอาจจะแปลกๆนิดนึงเหนือชั้นก็แบบคล้ายๆแบบมีความคิดแบบว่า create อะไรประมาณนี้ครับ อย่างอื่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยความสูงน้ำหนักนะครับ เท้าที่ถนัดนะครับ ทีมชาติอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าร่างเขาเรียกว่าร่างผู้ก่อตั้งนะ จะ stat ดีกว่าร่างไอคอนธรรมดาครับมันจะมี อย่างอย่างกาลินชาเนี่ยมีสองร่างนะ ของพี่ก็ก็ใช้เหมือนกันใช้กาลินชาเหมือนกันอ่ะเนี่ยอย่างอย่างพี่ เอ่อ ไอดีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ มันก็จะมีกาลินชาอีกร่างหนึ่ง ในเรื่องของ stat ก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ เนี่ยครับกาลินชาร่างร่างนี้ครับ อ่า stat ก็ ประมาณนี้ครับนี่ก็จะ drop ๆหน่อยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอ่อตัวที่แพงมันก็มันก็ stat ดีกว่านะครับ แต่ถามว่า เอ่อแปดล้านกับสามสิบเจ็ดล้านพี่ว่าเอาสักแปดล้านก็พอแล้วล่ะนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบขนาดนี้หรอกนะเอาแปดล้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเงินเหลือๆก็มาร่างพวกที่เป็นผู้ก่อตั้งได้เลยนะครับนะ ตรงนี้ครับ ทีนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการหาเงินเนาะเราสามารถที่จะใช้เงินต่อเงินก็ได้นะครับ จะเห็นว่านักเตะหลาย ๆ ตัวนะครับ มีสีแดงเนาะที่เห็นเห็นอ่าเมสซี่เราดูเมสซี่ดิ เออโอเคเมสซี่ก็ได้ครับ อย่างนี้อย่างนี้ครับวิธีการนะก็คือถ้าเราเข้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ราคาเมสซี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก น่าจะประมาณสักห้าล้านเนาะประมาณห้าล้านเนาะ สมมติว่าเรารับนะครับเมสซี่มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็แบบว่ามันจะมีการรี รีราคานะครับทุกสองชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าเราดักมาที่ห้าล้านเก้านะครับเนี่ยมันจะมีอีกสองร้อยคิวเนาะเราก็ค่อยไปปล่อยประมาณอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับนะรอให้คิวแบบตรงนี้มันมันลดลงนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันปิ่มปิ่มฟ้านะครับเราก็ค่อยปล่อยนั้น ตรงนี้ก็ได้กำไรมาแล้ว แต่ทั้งนี้ท่านมันเขาเรียกว่าต้องมีเงินนะครับ เงินต้องต่อเงินอีกทีนึงแล้วก็ อาจจะเสียเวลาในการดักราคาซื้อนะครับ ซื้อเสร็จพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอราคาที่มันแบบได้ราคาดีๆ ได้กำไรดีๆสูงสุดนะครับ ก็ค่อยปล่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ นี่อย่างโมซาร่านะครับ เนี่ยคิวเยอะนะครับ เนี่ยของพี่ก็ตอนนั้นได้มาเมื่อวานนี้ครับ ประมาณสองล้านกว่าๆนะครับ โมซาร่าร่างนี้แหละ สองล้านสองล้านกว่าๆจริงๆนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีแบบประมาณห้าร้อยกว่าคิวนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะขึ้นไปได้สี่ห้าร้อยล้านอยู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่สี่ห้าสี่ห้าล้านอยู่นะ เออ เออ ประมาณนี้ครับ ก็ใครที่ได้โมซาร่าเนี่ยส่วนเนี้ยเห็นไหมน่าสนใจนะ ถ้าถ้าดักได้นะ ต้องได้คิวแรกนะครับ อ่า คิวแรกแล้วก็ถือไว้อีกวันสองวันก็น่าจะได้กำไร อย่างน้อยๆก็ล้านสองล้านอะไรก็ว่าไปอีกทีนึงนะฮะก็พยายามหานักเตะ ดังๆแล้วกันนะครับ หานักเตะแบบที่เป็น meta meta เนาะ นักเตะ meta meta เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามีใครบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะหาได้ในแต่ละตำแหน่งนั้นๆนะครับ อย่างกองหน้าตามความรู้สึกส่วนตัวนะพี่ว่าฮาแลนด์ก็น่าสนใจนะครับ แต่ฮาแลนด์ร่างนี้แพงไปไหนนะ น่าจะเป็นฮาแลนด์ร่างนี้ไหม ฮาแลนด์ร่างนี้เออร่างนี้ ร่างนี้ก็พอจะคุยกันได้นะเอออย่างพวก meta พวกนี้ครับ เออ เนี่ยความสูงอะไรทุกอย่างดีหมด เออเดี๋ยวนะ เอ้ยสามดาวว่ะฮาแลนด์ร่างนี้สามดาว เดี๋ยวนะฮาแลนด์ร่าง ร่างนี้กี่ดาว ขอดูนิดนึง ร่างนี้สามดาวเหมือนกันฮะโอ้ฮาแลนด์สามดาวหมดเลย อืม อ่าโรนัลโดเอ้ยเอ็มบัปเป้ดิเอ็มบัปเป้น่าจะห้าดาว อ่าห้าดาวจริงๆด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาดูดาวนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของเอ่อ คุณสมบัตินะครับนะก่อนที่เราจะซื้อขายอะไรก็อย่าลืมมาดูพวกคุณสมบัติต่างๆ นานาด้วยนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับนะในเรื่องของการเข้าตลาดนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ใครที่เคยเล่นภาคก่อนๆมาก็ปรับตัวง่ายนะครับ สามารถที่จะ หาเงินได้นะครับ ดักราคาเพื่อที่จะเก็งกำไรได้เหมือนเดิมนะครับนะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ